คนไทยบ้าน ชาแนล สวัสดีค่ะพ่อพี่น้อง มื้อนี้มาเก็บเห็ดนำกันเด้อค่ะเด้อ เห็ดดำค่ะ หลายค่ะค่ะเป็นเขี้ยของน้องเลยค่ะ แต่คนไทยบ้าน ชาแนล สิเก็บเด้อค่ะเด้อ มาเด้อค่ะเด็กค่ะ อันนี้เก็บได้อัน เนี่ยค่ะ หลายคักเด้อค่ะ คนไทยบ้าน ชาแนล ตั้งกล้องไว้ค่ะ กาซีว่ามีขาตั้งกล้องไหมค่ะกาซีทุลักทุเลจักหน่อยเอามีดปาดเลยค่ะ เอามีดปาดกะเซียน เอาขึ้นมาแบบง่ายไหมค่ะนี่ค่ะ นั่นใส่ถังเลยค่ะแต่ถังคนไทยบ้าน ชาแนล ค่ะ นี่ค่ะมันเป็นเคี้ยไปเลยไหมค่ะ อันถ้ามันมองใดมันเป็นจุ่มกันมันก็ตัดได้ไวไหมค่ะ มองใดมันบ่เป็นจุ่มมันก็ตัดได้ซ่าไหมค่ะ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยค่ะ ได้ขี้เงียน้ำเขาก็เก็บออกไหมค่ะ อันรุ่นนี้อันเป็นดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใดเด้ค่ะมันเป็นแบบมันเป็นบางพันธุ์ไหมค่ะ เนี่ยถ้ามันห่างกันมันก็สิได้ทีละดอกสองดอกเสีย นะคะ ตัดทีละดอกสองดอก ถ้ามันทีกันก็คือ ตัดทีเดียวก็คือ ได้จุ่มเลยไหมค่ะเห็นบ่ค่ะ ตัดทีเดียวค่ะ หลายค่ะค่ะ เป็นเขี้ยของน่อง นะคะ เนี่ยถ้ามันมีหากกลับขึ้นมาจักหน่อยเขาก็ตัดอัน อันอันตัดออก ถ้ามันห่างกันหลายเขาก็ลกออกก็ได้ค่ะลกออกมาเขาก็มาตัดออก อันนี้มันทีทีอัน เขาจังอัน อันนั้นเที่ยเดียว นะคะ มันหลายหลายมันก็ได้ไวนะคะ ถ้ามันติดกันหลายนะ โอ้ยเนาะ หลายคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาได้จ้ามาได้จ้ามาเก็บเห็ดนำกัน คนที่บ้าน ชาแนล ก็สิฝ้าวเก็บฝ้าวออกป่าล่ะค่ะ ยังมีฝรั่งอันยาวกำลังกาย ปั่นจักรยานเสียงบอกกันจอดแจดจอดแจดอยู่ค่ะ ชุดหนึ่งไปชุดใหม่มาอย่างสี่ไหมค่ะ หลายหลายเด้พ่อแม่พี่น้องเป็นเขี้ยของน้อง คนไทยบ้าน ชาแนล อัน ตัดต่อภาพบ่เป็นอันบ่ได้สรุปยอดให้เบิ่งจักเทีย เดี๋ยวให้คนไทยบ้าน ชาแนล ว่างกับอัน อันอ่านหนังสือสอบขับขี่ก่อนเด้อค่ะเด้อ สิเรียนตัดตอน ภาพให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งสรุปยอดสุดท้ายแต่ว่ามื้อนี้คนไทยบ้าน ชาแนล ก็ได้ อัน ทางหนึงไปแล้วเด้อค่ะ โอ้ยเนาะเดี๋ยวคนไทบ้านสิชาแนลสิ ตัดไกลๆเนี่ยค่ะ ไกลๆอันกล้องนี่ค่ะ ไกลๆกล้องเป็นจุ่มอยู่คือกัน นี่ค่ะ เสียงง่ายเห็นบ่ค่ะ ง่ายค่ะ ถ้ามันอยู่ติดกันยังสิล่ะค่ะมันง่ายง่าย ดอกน้อยก็หลายๆเด้ค่ะ เนี่ย ดึงเอาจอนเอาหยอดเอาดอกดอกอันใหญ่เขาไหมค่ะ การ ดอกน้อยหลายก็ ก็ย่อนเอาดอกใหญ่ๆไหมค่ะ ดอกน้อยหลายก็น้ำหนักมันดีอยู่ได้ค่ะ ดอกน้อยนะคนไทบ้านชาแนลก็ย่างไปย่างมาก็เหยียบไปทั่วเด้ค่ะ โอ้ยเนาะ ดึงนี่นี่ค่ะ ดึงเห็นบ่ค่ะนี่ค่ะถ้าเขาดึงเขาจะพลาดเห็นบ่ค่ะ เนี่ย ดอกกับขาอยู่คนละหม่อง ดอกกับขาอยู่คนละหม่องเห็นบ่ขาเขาเขาก็เอาบ่ได้ เขาก็เสียถิ่มไปซื่อๆแม่ค่ะเพราะว่าดอกกับขามันอยู่คนละหม่องแม่ค่ะ คนไทบ้านชาแนลนั่งหลายกับปวดเอวเด้ค่ะ หนึ่งมาเห็นบ่ค่ะ ได้ยินเสียงบ่ค่ะเสียงฝรั่ง ปั่นจักรยานเล็กน้อยๆเนี่ยเซฮัลโหลเข้าไปค่ะปั่นจักรยานแต่โคบโคบอยู่ค่ะ โอ้ยปวดเอวค่ะ ดึงขึ้นมาตัดค่ะ น้อยๆนี่เนี่ย น้อยๆนี่เนี่ยก็จงไว้งวดหนาคนไทบ้านชาแนลยังมาเก็บเล็มได้อีกเด้ค่ะ แต่ว่ามองมองสิเขาดึงขึ้นมาสิไหมค่ะ คานบ่ติดขึ้นมาเลยเด้ค่ะ มันได้เลยเด้ค่ะ ดีดี เดี๋ยวคนชาวบ้านชาแนลสิอันตัดตามมัน ที่มันมีเป็นห้อยห้อยห้อยๆนะคะบ่สามารถ ถ่ายกล่องได้ตลอดเด้อค่ะเด้อ ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อค่ะเด้อ อี พี นี้พอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คนไทบ้านชาแนลให้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง